You know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. You know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. You know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle.
Tengo todo listo pa' salirme con la mía. Yo no quiero tu revista, dulce aguas con la niña. Y si pronto me consigues lo que quiero entre mi lista, bailando pa' toda la noche, maquilando todo el día, papi.
Desire.
And every single time I pull up in the street, they give me la mama, la mama, la mama, la mama.
Estamos rompiendo la discoteca, la fiesta no para apenas comienza. C'est comme si, c'est comme ça.
เอาละฮะนี่ฮะนี่แล้วก็เมาเพิ่นลำแล้วก็มีตังลำมาลำก่อลำเลืองลำเลืองลำเลืองแล้วก็เครื่องตั้งเครื่องเครื่องอยู่เครื่องกินตีตาเด็กเด่นนาเด่นบ้าตาเด็กเด่นนาเด่นบ้าตัวหาตั้งหาหาตั้งหากระลำหมูลำก่อนหาตั้งหากระลำหมูลำก่อนแล้วก็ก่อนตั้งก่อนตั้งก่อนก่อนเจ้าก่อนคอยแล้วเด้อไอ้ขึ้นไปสิปอยก็รับก่อนดีแล้วก็มีตังมีมีคนละอย่างมีตังตังมันบ่คือกันกระเด้อขันตั้งกันตั้งขันหันเป็นขัน เอาละฮะนี่ฮะนี่แล้วก็เมาเพิ่นลำแล้วก็มีตังลำมาลำก่อลำเลืองลำเลืองลำเลืองแล้วก็เครื่องตั้งเครื่องเครื่องอยู่เครื่องกินตีตาเด็กเด่นนาเด่นบ้าตาเด็กเด่นนาเด่นบ้าตัวหาตั้งหาหาตั้งหากระลำหมูลำก่อนหาตั้งหากระลำหมูลำก่อนแล้วก็ก่อนตั้งก่อนตั้งก่อนก่อนเจ้าก่อนคอยแล้วเด้อไอ้ขึ้นไปสิปอยก็รับก่อนดีแล้วก็มีตังมีมีคนละอย่างมีตังตังมันบ่คือกันกระเด้อขันตั้งกัน
ขออนุญาตชูสามนิ้วอย่างนี้ครับ
บางคนก็บอกว่ายกเลิกกฎหมายเพื่อให้เกิดความเขาเรียกว่าไม่แรงและให้มีเสรีภาพแล้วก็ให้ต่างชาติยอมรับได้
ก็ง่ายมากครับมึงก็ไปอยู่ประเทศอื่น เพราะประเทศไหนก็ได้ที่ไม่มีสถาบันมหากษัตริย์มึงก็ไปสิ ประเทศนี้เขาเป็นอย่างนี้ เหมือนบ้านผมเนี่ยมีข้อตกลงกันในครอบครัวว่าลูกต้องเป็นอย่างนี้แม่ต้องเป็นอย่างนี้พ่อต้องเป็นอย่างนี้โอ้ยหนูอยู่ไม่ได้มึงก็อยู่บ้านอื่นมาอยู่บ้านกูทำไม ใช่ป่ะเหมือนกันถ้ามึงบอกว่าอยู่ประเทศนี้แล้วรู้สึกอึดอัดโอ้โหวิพากษ์วิจารณ์สถาบันไม่ได้ ก็มึงก็ยกโคตรพ่อโคตรแม่มึง ไปไว้ประเทศอื่นที่ประเทศไหนก็ได้ที่เขาไม่มีสถาบันแล้วมึงอยากจะด่าหมูหมากาไก่มึงก็ไปด่าที่ มึงอยู่ประเทศนี้แล้วรู้สึกโอ้โหหนักอกหนักใจเหลือเกินโธ่ ไอ้ปัญญา
คนเราจะคิดกับคนอื่นยังไงมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้น เคยทำอะไรมา ถ้าทำดีก็คิดดี แต่ถ้าเคยทำเลวก็มักจะคิดว่าคนอื่นจะทำเลวเหมือนมัน ผมบังคับคนเลวให้คิดดีไม่ได้ แล้วผมจะแคร์คนเลวๆไปทำไมอ่ะ
ไอ้ทอน มึงมาเที่ยวเขาใหญ่เลยเนี่ยฮะ โอ้โห มึงมาไกลนะเนี่ย มึงนี่นะ ไปไหนมีแต่คนเกลียดไอ้ทอนเอ้ย อืมไอ้หนักแผ่นดิน
ไม่เห็นต้องสงสัยเลย ทำไมอะหรอ ก็แค่เออ หนู อายุยี่สิบห้าปีแล้วก็เป็นนิสิตนักศึกษาที่ยังเรียนไม่จบอะ แค่นั้นเอง ไม่ต้องสงสัยเลย <laughs> โอ้ตลกว่ะโอ้โหเก่งขนาดนั้นมันต้องเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์แล้ว ฉลาดเหลือเกินโอ้ยตายชีวิต เอาเวลาไปเรียนหนังสือดีกว่าน้อง เอาเวลานะไปทำชีวิตตัวเองให้มันดีอะ แล้วค่อยมาพูดถึงเรื่อง การเมืองดีกว่ามันทุเรศอะน้องไปไปไป ตลกอะ
เอาละฮะนี่ฮะนี่แล้วก็เมาเพิ่นลำแล้วก็มีตังลำมาลำก่อลำเลืองลำเลืองลำเลืองแล้วบ่เครื่องตั้งเครื่องเครื่องอยู่เครื่องกินตีตาเด็กเด่นนาเด่นบาตาเด็กเด่นนาเด่นบาทบ่หาตั้งหาดหาดตั้งหากะลำหมูลำก่อนหาดตั้งหากะลำหมูลำก่อนแล้วบ่ก่อนตั้งก่อนตั้งก่อนก่อนเจ้าก่อนคอยแล้วเด้ออายค่อยไปสิปล่อยก็รับก่อนดีแล้วก็มีตังมีมีคนละอย่างมีตังตังมันบ่คือกันจะเดินหันตั้งกันตั้งขันหันดิ่งหัน เอาละฮะนี่ฮะนี่แล้วก็เมาเพิ่นลำแล้วก็มีตังลำมาลำก่อลำเลืองลำเลืองลำเลืองแล้วบ่เครื่องตั้งเครื่องเครื่องอยู่เครื่องกินตีตาเด็กเด่นนาเด่นบาตาเด็กเด่นนาเด่นบาทบ่หาตั้งหาดหาดตั้งหากะลำหมูลำก่อนหาดตั้งหากะลำหมูลำก่อนแล้วบ่ก่อนตั้งก่อนตั้งก่อนก่อนเจ้าก่อนคอยแล้วเด้ออายค่อยไปสิปล่อยก็รับก่อนดีแล้วก็มีตังมีมีคนละอย่างมีตังตังมันบ่คือกันจะเดินหันตั้งกัน
เจ็ดแม่ โบโซ
คน ใดใช้ชื่อไทยอยู่
หยุดกระทำความอัปรีจันไดได้แล้ว
กายก็ด
ไอ้พวกเปรตู ไอ้พวกนักแผ่นดิน
เหมือนไทยด้วยกัน ได้อาศัยโพทองแผ่นดินของราชันแต่ใจมันยังเฝ้าคิดทำลาย บุญคุณแผ่นดินมึงไม่เคยรู้แล้วพวกมึงเกิดมาจากรูไหนเขามีแต่รักประเทศตัวเองแต่พวกเสียงเครงแม่งด่าเข้าไปนั่งด่าประเทศให้ชาวบ้านฟังคือความระยำไอ้พวกชิบหายแทนที่จะรักแทนที่จะหวงไอ้พวกหัวโกลงมึงคนหรือควายมองให้ร้ายสิ่งดีไม่มองในหัวสมองคิดลบเข้าไปอคติต่อพื้นแผ่นดินชั่วช้าจริงๆไอ้พวกชิบหายบ้านเมืองนอนของตัวมึงเองยังเสือกวิจารณ์กันเพื่ออะไรไม่เคยคิดแทนคุณแผ่นดินพวกหนักแผ่นดินไอ้พวกจันไร หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน คนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดิน
ครับผม
เยี่ยมลมโชยมา พาใจนวลนั้น คิดถึงรัก
ลม ยังมีเปลี่ยนแปลงทิศทาง บางทีดวงจันทร์ดวงนั้น ก็ทิ้งคำคืนให้มืดมน มอง ทะเลก็มีขึ้น ลง บางทีก็มีเมฆฝน สักพักก็เปลี่ยนแปลงไป แต่ สิ่งหนึ่งที่ฉันแน่ใจ
You know I'm gonna get.
ท่านอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีผมก็อวยพรให้ท่านในการเลือกตั้งคราวหน้ากันแล้วกันไว้ท่านเป็นรัฐบาลแล้วก็หาเงินมากันแล้วกันอย่างที่ท่านว่าแต่จะใช้เงินไงของท่านก็ได้แต่ท่านก็ระวังอาจจะไม่อยู่ในประเทศเหมือนบางคนที่ผ่านมานะครับ
ยืนยันไม่มีการยุบสภา
ขึ้นมันขึ้นใครครับแล้วไม่เคยเป็นมันขึ้นใครมาก่อนแล้วท่านพูดอย่างนี้มันเสียเกียรติภูมิประเทศไทย
ผมเป็นตำรวจผมรู้ดีก่อน สั่งตำรวจมาปราบเนี่ยฉีดแก๊สน้ำตาไม่กระสุนยางบ้างกระสุนจริงบ้างอะไรต่าง
ท่านมองไม่ออกแล้วครับว่าอาวุธไหนอาวุธจริงอาวุธปลอมท่านเป็นถึงผบ.ตำรวจนะครับมีแต่ว่าตำรวจถูกยิงอยู่ทุกวันอยู่นี่มันขัดแย้งกับความเป็นจริง
โอ้โห เข้าเต็มวงเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยครับท่านผู้ชม
Oh my god.
เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ็บครับ เจ็บครับ โอ้
ผมเป็นตำรวจผมรู้ดีก่อน ผมเป็นตำรวจผมรู้ดีก่อน
Oh my god!
ฮะ ไหนลุงป้อมอุ้ยโทษ คนพร้อมยิ้มโชว์ ก็ผู้กองธรรมก็ ก็คือทุกอย่างเหมือนท่านเป็นหัวหน้าแล้วก็ผู้กองธรรมนัสก็เป็นเลขาเหมือนเดิมเดินหน้า อ้าวลุง เออ <laughs>
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย
เรามีมะระนะ
ขอเลือกมะระหน่อย
เลือกแล้วอย่าวางมะระที่เดิมได้ไหม
ทำไมล่ะ
เลือกแล้วช่วยเป็นทิศมะระให้หน่อย
ทำไมอ่ะ
เพราะ อยากให้เธอหันมารักเราหน่อย หันมารักเราหน่อย
เป็นปึกแผ่นจริงๆนะ พรรคนี้ นะโอ้โหมาเป็นกวนเป็นทีม ยังไม่หมดยังไม่หมด โอ้โหนี่เห็นไหมพรรคภูมิใจไทยเขามาทีเป็นขโยงไปไหนไปมาไหนมาไหนเป็นขโยง
ท่านไม่ชอบผมไม่เป็นไร แต่ท่านไม่ชอบประเทศของท่าน ไม่ควร เพราะประชาชนก็คือประชาชนของเราที่เราต่างคนต่างฝ่ายก็รักกันทั้งคู่ คำว่ารักประชาชนนั้นเราต้องไม่เลือกว่าใครเป็นใคร กฎหมายเป็นผู้ที่เป็นคนดำเนินการอยู่แล้วให้ทุกคนอยู่อย่างเป็นปกติในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นประชาธิปไตยแบบไหนก็ตามต้องมีกฎหมาย นั่นแหละคือทำให้สังคมสงบเรียบร้อย อันศึกนอกศึกไกลผมไม่ห่วง แต่วันซวงศึกใกล้ไล่ข่มเหง หากคนไทยหันมาฆ่ากันเอง เราจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟังขอบคุณครับ
ขอบคุณขอบคุณครับ
มาเหยียดแหมไอ้โบนักแผ่นดิน
ประเทศไทยมีเรื่องดีๆตั้งมากมายแต่ไอ้พวกชิบหายทำไมไม่เอาไปแชร์ส่วนเรื่องอะไรที่มันดูแย่ๆมึงเสือกกลับนำไปแชร์ไปเล่าให้เขาฟัง ชอบเหยียบย่ำซ้ำเติมประเทศไทยไอ้พวกจันไรทำไมถึงทำกันจัง เที่ยวพูดประจานใส่ร้ายเพื่อเอามันนี่คือพฤติกรรมไอ้พวกคนชังชาติไทย สิ่งดีๆมีประโยชน์อยู่เกลื่อนกลาดแต่ไอ้พวกชังชาติมันกลับไม่เคยสนใจ คิดอคติคิดลบกันเข้าไปเที่ยวโพสประจานเมืองไทยแต่สิ่งที่มันไม่ดี แผ่นดินไทยเป็นบ้านของมึงแท้ๆแต่ทุกอย่างมันดูแย่ในสายตาพวกอัปรี คิดเนรคุณในร้ายและย่ำยีทำเหมือนประเทศไทยนี้ไม่ได้เป็นบ้านของมึง พวกมึงด่าพวกมึงประจานกันทำไม
คนใดใช้ชื่อไทยอยู่ กายก็ดูเหมือนไทยด้วยกัน ได้อาศัยโพทองแผ่นดินของราชันแต่ใจมันยังเฝ้าคิดทำลาย คนใดเห็นไทยเป็นทาส ดูถูกชาติเชื้อชนถิ่นไทย แต่ยังฟังทำกินก็โกยสินไทยไปเยียดคนไทยเช่นทาสของมัน หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน คนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดิน คนใดยุยงปลุกปั่น ไทยด้วยกัน